ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์นิวัฒน์ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกแปด แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้วิ่งรูด สาม กับ หก ฟัน สาม เจาะ สามห้า สามหก และ สามเก้า หกสี่ หกห้า และ หกเก้า ตัวเน้น สามศูนย์ ชุด สาม ตัวตัดเล่น สองสามศูนย์ และ สองหกเจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ